สวัสดีจากนิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้อากาศดีดีค่ะ แดดออกแล้วก็มีลมโชยเบาๆ ดีพอดีทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย วันนี้ป้าแต๋วก็ มาคุยเรื่อง การบ้านการเมืองต่อ จริงๆแล้วป้าแต๋วไม่ใช่คนบ้าการเมืองนะคะ ไม่ใช่คนที่แบบจะไปแบบ โอ๊ย บ้าถึงขั้นแบบ เจอใครก็พูดแต่เรื่องการเมืองอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ค่ะ แต่ป้าแต๋วเป็นคนที่ใส่ใจนะคะ โดยทัศนคติโดยความคิดส่วนตัวน่ะ ป้าแต๋วมองว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวค่ะ เพราะว่า บ้านเมืองเราจะเป็นยังไง บ้านเมืองเราจะดี จะดีจะมีคุณภาพ สังคมจะดี มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับ ระบบ ราชการอย่างเดียวค่ะ มันจะต้องมี การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่า หลายๆสิ่งหลายอย่างในบ้านเราถูกพัฒนา ผ่านระบบการเมือง ข้าราชการประจำจริงๆใช่เขารู้หน้าที่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรก็จริงอยู่ค่ะ แต่ว่าบางทีอำนาจทางการเมืองก็มา ครอบงำมาทำให้พวกเขา ทำงานยากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนประชาชนนะคะ ส่วนประชาชนเนี่ยป้าแต๋วมองว่าเป็น ตัวการสำคัญเลยค่ะ ที่จะกำหนดทิศทางการเมือง อย่ามาพูดว่าโอ๊ยเบื่อการเมืองโอ๊ยการเมืองไม่ใช่เรื่องของเราการเมืองไกลตัวไม่ใช่เรื่องใกล้ตัวอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่เลยเพราะว่าประชาชนนั่นแหละคือตัวกำหนด ทิศทางทางการเมืองของแต่ละประเทศ รัฐบาล นักการเมืองจะดีไม่ดี จะได้คนดีหรือจะได้คนเลวหรือคนชั่วเข้ามา อยู่ในรัฐบาลมันก็ขึ้นอยู่กับน้ำมือของพวกเรา น้ำมือของประชาชน ที่เลือกเขาเข้ามานั่นไงคะ จะมาบอกว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัวได้ยังไง นะคะ เป็นเรื่องตรงๆเป็นหน้าที่ซะอีกนะคะเพราะว่า เรานะคะถ้าเราเลือกคนไม่ดีเข้าไป เราก็ได้อำนาจที่ไม่ดีมาปกครองบ้านเมือง ถ้าเรารู้จักเลือก รู้จักคิด รู้จัก พัฒนาแนวคิดตัวเองรู้จัก ยับยั้งชั่งใจรู้จัก ที่จะปฏิเสธ ในสิ่งที่ พวกนักการเมืองที่หวังกอบโกยมายื่นหยิบให้เนี่ย มาหยิบยื่นให้เราเนี่ย เพียงนิดหน่อยในระยะชั่วครั้งชั่วคราวที่เขาต้องการเข้าไป ครองอำนาจ ถ้าเราหวังแค่เนี้ย เราก็อย่าไปหวังเลยค่ะว่าเราจะได้การเมืองที่ดีในอนาคต เอาง่ายๆก็คือถ้าเรา คิดใกล้ๆอนาคตเราก็จะจบเพียงใกล้ๆนี่แหละ เราต้องคิดเผื่อ ลูกเผื่อหลานเผื่ออนาคตในวันข้างหน้าค่ะ การที่เราจะเลือกใครสักคนเข้ามาทำงานแทนเราเข้ามาบริหารบ้านเมืองแทนเรา เราก็ต้องคิดไกลๆนะคะ คิดว่า เอาง่ายๆเลย สมมุติว่าเรา รับเงิน เราหวังแค่อยากได้เงินอยากให้เขาจ้างเราไปเลือกเขาเนี่ย โดยส่วนตัวป้าแต๋วเชื่อว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับเงิน ที่เขาต้องมาจ่ายเงินให้เราเพื่อให้เราไป ลงคะแนนให้เขาเนี่ย พอเขาได้เป็นแล้ว เขาจะคิดว่า เขาน่ะคือเจ้านายเรา เขาจะต้องทวงคืน ในสิ่งที่เขาให้ไป เหมือนคล้ายๆว่าเขาจะต้อง เหมือนเราเป็นหนี้บุญคุณเขาอ่ะ อ้าว ฉันจ่ายเงินเธอนะเธอถึงมากาให้ฉัน เพราะฉะนั้นอย่ามา เรียกร้อง อย่ามาเรียกร้องอะไรจากฉัน เมื่อฉันได้เป็นแล้วอย่ามาเรียกร้องอะไรจากฉัน ทำนองนั้นนะ คือโดยธรรมชาติของมนุษย์มันจะเป็นแบบนั้นค่ะ เมื่อได้เสียอะไรไปเมื่อได้จ่ายอะไรไปอ่ะ เขาก็ต้องได้รับคืน ไม่มีใครหรอกจะมาจ่ายเงินฟรีๆ แต่ถ้าเราปฏิเสธที่จะรับเงินปฏิเสธที่จะไม่เอาเนี่ย คนที่ได้คะแนนจากน้ำมือเราน่ะเขาจะรู้สึกว่าเขาติดค้างหนี้บุญคุณ กับเราต้องตอบแทนเราเพราะเราเป็นคนเลือกเขา โดยที่เขาไม่ต้องจ้างไม่ต้องเสียอะไรเลย เนี่ยค่ะ หลักการคิดง่ายๆแบบเนี้ยเราก็จะได้คนดีๆแล้ว หรือแม้กระทั่งเขาเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะทำอะไรเขาก็จะอายหน่อยอย่างน้อยมันก็ต้องมีความอายมีหิริโอตตัปปะนะคนเรา มันเขาจะตั้งใจทำงานน่ะคิดว่า เขาจะตั้งใจทำงานเพื่อเราเพื่อตอบแทนบุญคุณเราเพราะว่าโดยนิสัยคนไทยของเราก็จะเป็นคนที่มีความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณอันนี้ป้าแต๋วเชื่อมันเป็น เหมือนอยู่ในสายเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะวันที่8กุมภาพันธ์เหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ ขอให้พวกเราที่เป็นประชาชนจริงๆเนี่ยนะคะ ครั้งเนี้ยป้าแต๋วมองว่าสำคัญมากๆการเลือกตั้งครั้งนี้ ขอให้พวกเราไปทำหน้าที่นะคะไปทำหน้าที่ไม่ใช่ป้าแต๋วไม่ใช่ มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรที่จะมาสอนมาแนะนำอะไรใครหรอกค่ะแต่ว่าคืออยาก แบ่งปันแนวคิดแค่นั้นเอง ขอให้พวกเราทุกคน ออกไปใช้สิทธิ์ค่ะมันไม่เสียหายอะไรหรอก คุณลุงได้ยินป้าแต๋วนั่งคุยอยู่คนเดียวแกก็เลยโผล่หน้ามาแกนั่งทำงานอยู่ในห้องออฟฟิศแก <laughs> แกบอกเธอนั่งคุยอะไรอยู่คนเดียวว่างั้น แกก็เลยนึกว่าป้าแต๋วเพี้ยนไปแล้วมั้งแกก็เลยโผล่หน้าออกมา <laughs> โผล่หน้าออกมาถามอยู่โอเคไหม <laughs> อยู่โอเคเปล่า <laughs> ไม่ได้บ้านะบอกเลยพ่อใหญ่ <laughs> ค่ะเนาะก็ อยากจะให้ พวกเราที่เป็นคนไทยทุกคนนะคะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งขี้เกียจอย่าเพิ่งรำคาญ แม้แต่ป้าแต๋วเองนะเลือกตั้งที่ผ่านมาบอกเลยว่าสามรอบที่ผ่านมาป้าแต๋วไม่ไปค่ะ ไม่ไปกาคะแนนเพราะว่าตอนนั้นรู้สึกมันอิ่มมันเปิดมันอิ่มมันเปิดมันอิ่มนะ <laughs> เปิดอิ่มการเมืองแห้งจนถึงขั้นที่แบบปฏิเสธที่สิไปกาคะแนน ค่ะมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่ามันน่าเบื่อจริงๆค่ะช่วงนั้นมันเป็นการเมืองที่แบบเหลวแหลกเละเทะ คือแบบโสมมอัปปรีนะบอกตรงๆเลย แต่ณวันนี้ป้าแต๋วก็เลยแบบ ลุกขึ้นมาใหม่ค่ะลุกขึ้นมาเปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่เพราะว่า รู้สึกว่าประเทศเรากำลังจะเจอทางตันนะคะรู้สึกว่าถ้าเรายังรู้สึกแบบนั้นอยู่มันจะไม่ดีกับประเทศชาติคือครั้งเนี้ย ป้าแต๋วรู้สึกว่ามันเป็นโอกาส หนึ่งที่เราจะได้รื้อฟื้นการเมือง ขึ้นมาใหม่สักเล็กสักน้อยก็ยังดีนะอาจจะยังไม่ ได้ตามที่เราคิดตามที่เราหวังหรอกแต่ว่าอย่างน้อยเราก็เห็นมิติใหม่ที่ดีๆที่มันกำลังจะเกิดขึ้น ถึงแม้พรรคบางพรรคที่ป้าแต๋วเคยไม่ชอบเลยนะคะเคยแบบรังเกียจเลยอะ แต่ครั้งนี้ป้าแต๋วเชื่อว่า อย่างน้อยเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาในประเทศเราไม่ว่าจะเป็น เศรษฐกิจ กำลังจะล้มเหลวล้มละลายอะไรต่างๆความทุกข์ยากของประชาชนที่เผชิญมาในหลายปีที่ผ่านมาแล้วก็มาเจอปัญหาเรื่องประเทศเพื่อนบ้านปัญหาเรื่องการรบราฆ่าฟัน ปัญหาสังคมที่มันฟอนเฟะที่มันหนักหนาขึ้นทุกวันเนี่ยค่ะแล้วก็ยังมาเจอพวกแบบ ระบบ ออนไลน์ การพนันออนไลน์ การคดโกง เราได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้น ที่เราเคยมองว่าดี ที่เราเคยมองว่า ชื่นชม มองแบบชื่นชม มันกลับกลายเป็นอะไรที่แบบ มีเบื้องหลังเบื้องลึกทุกอย่างเลยค่ะ ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เกิดการ ความจริง เกิดการแฉความจริง เกิดการเปิดเผยความจริงออกมาทำให้เรารู้อะไรตาสว่างอะไรหลาย ๆ อย่างออกมาเนี่ย ป้าแต๋วก็เลยมองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยน อย่างน้อยเป็นจุดเริ่มต้นก็ยังดี อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของการเมืองที่มีน้ำดีเข้ามาสัก เอาไม่ต้องเอาเยอะหรอกอะเอาสัก 25-30% ก่อน ก็ได้ นักการเมืองที่เคยทำตัว เลวๆชั่วๆเนี่ยเขาอาจจะคนเรามันมีโอกาสกลับใจได้เนาะพอมาถึงจุดจุดหนึ่งมันอาจจะคิดได้อะไรเงี้ย ป้าแต๋วก็เลย เราก็ฮึดสู้